ก็ลุงแพทย์เขา ก็เดินออกกันครูไปบุญบุตรกันแตงลุงแพทย์รอง ก็ตำนองสำเนียงคนสุโขทัย โอ้นายแก้วนี่ผมอาจารย์นี่ผมกว้างไม่รองไม่เป็นผมรู้ คนสุโขทัยไม่ได้แต่ว่าขนตกว่าขนตก โกหกว่าโกหกเลยรองแพทย์มันรองเป็นขนตกเขาสำเนียงนั้นต้องไม่ได้รอง ไม่ใช่ของตัวเองแล้วไปอ้างได้ไงแล้วลุงเป็นรองร่างผมดังก่อนอย่างนี้ดันแล้ว เรามีหลักฐานนะท่านประธาน ขอดนตรีหน่อยน้องฟังดิฟังดิฟังดิว่าเราจะเรื่องใคร ออบ ออบ ออบออบ ออบออบ แล้วทำไมไม่ร้องครับของพี่เจ้ามันกับ <laughs> อย่างนี้ก็เรียกว่าต้อยมันแค่นี้ แล้วพี่ทองจะเป็นเจ้าของบทเพลงได้ยังไงแล้วมันปานนั้นทุกที่ แรกวันปีใหม่คุณตังกับผมรอยเจอเล่ากลมนี่บอกอาจารย์ไหวลุกกันเหนื่อยมานาน แม่โก้งกลม100ต้องออก2 บาทต้ม88โอ้ตองขวดก็ไม่ได้เปิดอุดก็ไม่ได้เป็นเหล้าเขาคือจะตีออก2 บาทอะไร นิดเดียวจะมาเป็นเจ้าของ แล้วทำไมพี่ทองถือสิทธิ์ตรงนี้ก็ให้ทุกคนพิจารณาว่าผมทำถูกหรือผิดอาจารย์ครับ เหล้ากลมนั้นมันประกอบโดยส่วนประกอบ3ส่วนนะหนึ่งน้ำเหล้า88 98 บาทของมึง ตั้งหมดนั้น98 บาทน้ำเหล้าของมึงทั้งหมดกูไม่แตะต้องเลยแต่ของกู1 บาทขวดกับอุดมัน พอกู2 บาทขวดกับบาทหนึ่งอุดกับบาทหนึ่งแล้วมึงมาเปิดอุดเพื่อเจ้าของไม่เปิดมึงทำเท่าเลย มึงมีปัญญากินแล้วแหละน้ำเหล้าเนี่ยขวดแต่อย่าเปิดอุดของกู เอากับมันตายบาทหลวงนี่ บ่ได้เบลอกับมันเลย แล้วพี่ทองก็เลยละทิ้งชีวิตศิลปินครับพี่มาอยู่นี่ครับอ๋อค่ะแต่ก็ยังมีแววเป็นศิลปินนะพี่ทองพูดจาอะไรก็ <laughs> ชวน สนุกสนุกอยู่เรื่อยครับน้องเตือนทิพย์มองในมุมนั้นค่ะ น้องไม่แอบเลยล่ะพี่ยิ้มหวานลูก ปากท้องมันยิ้มหวานจริงขนาดแปลงสีฟันยังมดขึ้นเลยไอ้นั่นกี้ควันมันได้ แล้วพี่แก้วล่ะคะหลวงพ่อพี่แก้วกว่าจะมาเป็นศิษย์สำนักนี้โอ้นายแก้วนั่น มันจะมาบวชจะไม่รู้คนนั้นครับ มันจะมาบวชมาตึงคนพ่อมุมพานหักแล้วว่าไอ้ปัตติมาแล้วก็มัน ตัดสินใจตรงนั้นแล้วบอกพอมันไม่เข้าโบสถ์มันไม่บวชแล้ว มันปฏิบัติธรรมะลูก เอ้า ทำไมอะพี่แก้ว ทำไมไม่บวชล่ะ แต่เดิม พี่น้องอึดน้องเอืองติพี่ไม่ใช่คนจน พี่ไม่ใช่เป็นศิลปินมา คือพี่มีแต่ดินอยู่เกือบ40 ไร่โอ้ที่บ้านครับแล้วลูกเมียไม่เคยมีครับ เพียนอยากให้มีแต่พอยิ่งไม่เอาโตกแมน ไอ้เรามันปลอมเลยตามไอ้ยุยดู <laughs> ไอ้ยุยน้อยไอ้ยุยหยาดเยอะไอ้กูต้องใจเตย ตายยากจริงๆป้าป่าพอแรงแล้วก็มาตันตีแควนจ้าไม่ต้องขอยตลกขอยครับครับ ตกเรื่อง แล้วพี่กลับไปกันมีแต่ดินอยู่เกือบ40 ไร่กับแปลปลูกเปล่าเต็มหมด เปล่าจะเดินเติบโตมีลูกมีนอกลูกดอกตุกลายเป็นหมื่นตน แต่นี่เปล่าปีใจละลายต้องมึงอย่าหลาอยู่ปนันเพราะว่าทำไมจากบ้านทำไมไม่บวชมึงหลาวเหลืองหลูเปล่ามันนานแรงเลย ที่ต้องหัวเราะอะไรหัวเราะคนเหลือเหลาเหลืองอยู่ บอกกันเลยว่าแต่ละลายลีบอยู่กี่ลูก คนมันบูดเลยโบหน้าต้องสั้นโบเม็ดตั้งบริษัทไม่ปันเผือนเลย ใครอะแก้วไปสั่งข้าวยำสั่งตั้งแต่ก็เริ่มตั้งข้าวยำไข่จนไข่เม็ดไม่ได้กิน อ้าวทำไมเรียกไม่เป็นว่าข้าวยำ ถึงไม่รู้เรียกว่าปลื้มว่าเพื่อนข้าวเปล่าว่าไงคะเอาข้าวเปล่า อันนี้จะกินเปล่ากัวเอาเปล่ากัว อันนี้แม่ค้านั้นนึกว่ามันไม่บายแล้วหม้อห้ามกินไม่ได้กรอบตุกติ้งกันไปตักให้คนดูเหลาเลยแต่คนตั้งข้าวยำเนาะ อันนั้นติ้งเอาป่าเอิม หนังเหลานุ่งคนตักให้คนดูกินกันแล้วเอา ตัวงอ เอากุ้งแดง ว่างี้ตึ้งน้ำเคยก็แค่ไม่เลวไม่ได้กินน่ะ พี่แก้วนี่เลยแต่คุณนักแรงไงตอง ก็ไม่เรียกว่าพลกว่าไม้ว่าไหว้ก็เรียกว่าวักมึงจำไม่ได้ก็เรียกว่าวัก ก็ไม่ได้เรียกตาค่ายเรียกได้เรียก ในล้นไม่ได้เรียกลูกเล็กก็เรียกว่าเอ๊ะมึงจำไม่ได้ ที่ซื้อมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ขี้เนี่ยแก มึงต้องบอกเอาเห็นมันเอาไปเลี้ยวเอาเตอเอาเตอก็ดีว่าอีกครบปีแล้วก็ใกล้หมดแล้ว ไอ้แกพูดที่จะมันแรงทำแรงแต่พูดต่อไปหุ้นมาจากที่เรา แผ่จะด่าก็โดยเหตุผลเลยลูกไม่เลยโบที่เลยโบตุกติ๊กโบอีไป ไปในลาดเด็กโลกไอ้อมลูกแก้วอยู่4 เดือนเรื่อง อะไรลูกแก้วเด็กว่าลูกอมมันน้ำตาลเป็นดาวอยู่ใน กลางคืนเกี่ยวอยู่กกคลิกกกคลิกหวยเลยเนี่ยเพิ่ม จริงนะพี่แก้วอ่ะผมไม่ใช่แล้วนะ ที่หลังเด็กเกี้ยวไม่ออกนั่นเป่านกหวีดควาวและควาวแหมมไงลูกแก้ว ที่พี่แก้วจากบ้านมาออกเปล่าปีมันเกิดกว่าจะปล่อยหล่อมมดเดี๋ยวจะมาบวชพอคนผมพาหนักแล้วเห็นน้องจะเดินเดียดกับลงตอนนั้นอายุจัก4 ขวบได้แล้วครับพี่เห็นว่าคาดปูปากการะปลาต้ององค์กระเจ้าไปตู้เด็กตารกผู้ยิ่งมันน่าเครียดก็เลยก็เลี้ยงมันลูกนั่นเลยลูกพออยากให้เอื้องติบมันได้รู้ต่อเช้ารดน้ำไม้ในแก้วเรื่องกันลูกเหมือนพอคนที่ต้อง
โอ้